ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับ ชาวปืนแอลกอฮอล์ทุกท่านนะครับ เนาะ วันนี้ผมก็มาพร้อมกับ เรื่องราวในอดีต นะครับ ก่อนจะมาเป็นปืนแอลกอฮอล์นะครับ ปืนแก๊สนะครับ เนาะ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะมาแนะนำ หรือว่าพูดคุยนะครับ ก่อนที่จะ สำหรับท่านที่ สนใจนะครับ ในการที่จะทำปืนแอลกอฮอล์สักกระบอกนึงนะครับ เนาะ คือ ท่านที่เห็นตามช่อง YouTube ต่างๆนะครับ ว่าปืนแอลกอฮอล์ที่สำหรับพวกพี่ๆนะครับหรือเพื่อนๆนะครับ ที่ตามช่อง ที่เขาทำสำเร็จแล้วนะครับ ความสวยงามความแรงของปืน ความสวยงามนะครับ แล้วพอเราไปเห็นนะครับ แล้วก็จะอยากได้ตรงนั้นนะครับเนาะ ก็ ถ้าสำหรับท่านที่มีกำลังซื้อนะครับ หรือว่า จะติดต่อขอซื้อก็ อันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ แต่สำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพูดถึงว่าถ้าเราอยากจะทำปืนสักกระบอกที่เป็นปืนของเรานะครับ ก็ ผมก็อยากจะให้รู้เรื่องราวนะครับ ว่ากว่าจะมาเป็น ปืนแอลกอฮอล์แต่ละกระบอกนะครับ ของ พวกพี่ๆนะครับ หรือว่าเพื่อนๆ นะครับ ที่เขาลง ตามช่อง YouTube นะครับ ว่าก่อนที่จะมาถึงปืนแอลกอฮอล์ที่เราได้เห็นนะครับ มันต้องผ่าน เขาทดสอบทดลองอะไรมาเยอะนะครับเนาะกว่าจะมาเป็นตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยผมนะครับเนี่ย นี่คือปืนแอลกอฮอล์นะครับ วาล์ว1นิ้วนี่วาล์วนิ้วนะครับโอ้โห เนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสูบข้างหลังเนาะสำหรับสูบเพราะปืนแอลกอฮอล์มันจะต้องมีสูบ สำหรับ ฉีดแอลกอฮอล์ตัวข้างหน้า ฉีดแล้วปุ๊บปิดวาล์วนะครับแล้วก็สูบแล้วถึงจะยิงนะครับเนาะ ก็ไปไปมาๆนะครับ ก็ ไปเห็นท่านที่ทำปืนระบบแก๊สนะครับ เพราะว่าก็มันก็ง่ายดีเนาะ มันก็ง่ายดีนะครับ ไม่ต้องสูบนะครับ แล้วก็ มีความสวยงามนะครับ มีความมั่นคง ดีนะครับ ก็ ยังไงล่ะ ที่จริงก็อยากจะ มาบอกให้กับเพื่อนๆนะครับว่าการจะทำเนี่ยแอลกอฮอล์สักปืนแก๊สนะครับสักกระบอกหนึ่งนะครับเนาะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ต้องมีความตั้งใจนะครับ ความตั้งใจ ที่จะทำแต่ว่าความตั้งใจของเรานะคือมาจากไหนนะครับ อันดับแรกคือ การที่เราอยากได้ปืนแอลกอฮอล์แก๊สนะครับเอาผมเรียกว่าเป็นปืนแก๊สกันเนาะ ชุดระบบแบบนี้ เนาะ แก๊ส นะฮะ ก็จะมาตรงนี้นะครับ ครับ ก็ อยากจะแนะนำว่า ก็มี step นะครับสำหรับท่านที่เริ่มนะครับ step แรกคือ ต้องถามใจตัวเองก่อนว่าเราอยากได้ปืนแบบนี้จริงๆหรือเปล่านะครับ เพราะว่า มันทดลองไม่ได้นะครับทุกอย่าง ที่เป็นตรงเนี้ย มันเป็นเงินทั้งนั้นนะครับ เศษวัสดุ บ้านของเราที่มีนะครับ ผมคิดว่านะครับ บ้านแต่ละหลังนะครับ ท่อ4 หุน 6 หุนนะครับ สำหรับใช้ในบ้านนะครับ ท่อนิ้วครึ่งท่อนิ้วนะครับ เนาะ2 นิ้ว นะครับ ถ้ามีตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับก็โอเคนะครับแต่ว่าเราต้องซื้อแน่นอนนะครับ เนาะ อย่างถ้าจะทำปืนแอลกอฮอล์นะครับ ปืนแก๊สนะครับไม่ใช่ปืนแอลกอฮอล์เนาะ เนี่ยอันดับแรก นะครับ เรามีท่อนิ้วครึ่ง นี่นิ้วครึ่งนะฮะ แต่เราต้องซื้อแน่นอนนะครับทำเล่นไม่ได้เนาะวาว เนี่ย25 บาท นะครับอย่างถูกที่สุดนะครับเนาะ กระป๋องแก๊ส นะ ผมว่า คงมีน้อยนะครับที่ บ้านใครแต่ละหลังนะครับจะพกไว้นะครับเนาะ นะ แล้วก็ ปืนยิงแก๊ส นะครับ เนาะ ครับ ที่เราจะมีก็ท่อ4 หุน นะครับ ท่อนิ้วครึ่งเนี่ย ถ้าปกตินะไม่น่าจะมีบ้านไหนใช้นะครับ อาจจะมีท่อทำทิ้งนะครับที่ใช้เนาะโอเคยังจะได้อยู่ แต่ว่านะครับ ต้องมีการ มันต้องลงทุนนะครับกว่าจะได้ ปืนแอลกอฮอล์แล้วก็บอกนะครับ ที่ผมหรือว่าพวกพี่ๆที่ตามช่อง YouTube นะครับเขาได้ ลงวิดีโอให้คลิปให้ดูนะครับ โอ้โห กว่าเขาจะมาถึงตรงนั้นนะครับ เป็นร้อยกระบอกนะครับแบบเนี้ย ทุกคน เนี่ย ต้องทดสอบทดลองใส่กลวยอะไรนู่นนี่นั่นนะครับคือใส่แล้วมันใส่เลยอะกลวยนะครับมันถอดไม่ได้เนาะ ทุกอย่างนะครับ ถอดไม่ได้ ก็จะมีก็แต่ลำกล้องนะครับ ลำกล้องสี่หุ่นนะครับ เนาะ ก็ อันนี้ก็พูดไว้ สำหรับคนที่อยากจะทำนะครับก็ต้องมีความตั้งใจนะครับเนาะ วัสดุอุปกรณ์นะครับ สว่าน นะครับเลื่อยมันต้องมีนะครับ มันทำลวกไม่ได้นะครับเพราะนี่มันระเบิด เนาะ ครับผมก็จะมีสเต็ปนะครับแนะนำเนาะ ว่า ก่อนเราคิดจะทำเนี่ย เราต้องมีสเต็ปนะอันดับแรก ทำปืนให้เป็นปืนก่อน นะครับ ทำปืน ให้มันเป็นปืนก่อนคือหมายความว่าปืน แอลกอฮอล์ปืนแก๊สเนี่ยเอาว่าปืนแก๊สแล้วกัน เป็นปืนก่อน นะครับ ก็ส่วนประกอบ มันต้องมีครบนะครับ หนึ่งรังเพลิง เนาะรังเพลิงนะครับ สอง ลำกล้อง นะครับสาม วาล์ว นะครับ วาล์วหัววาล์วเข้าวาล์วออกวาล์วระบายนะครับ คือมีแล้วกันนะครับ หรือว่าท่านไหน อาจจะ มีวาล์วเดียวนะครับสำหรับใส่ลูกแก้วนะครับก็ไม่ว่ากันเนาะแต่ว่า มี2วาล์วเนี่ยมันจบนะครับเล่นลูกอะไรก็ได้ ตั้งแต่ลูกแก้ว16มิลนะครับลูกใหญ่ ถึงลูก8ถึงลูก6มิลลูกเล็กนะฮะ ถึงลูกปลาย นะครับมันจบ แต่ถ้าเริ่มผมก็อยากให้เริ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็มีพานท้ายอาจจะไม่ใช่รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น ที่ใช้เกลียวเป็นพานท้ายเกลียวนะครับไม่ใช่รุ่นนี้นะครับ เป็นพานท้ายเกลียวนะ เนาะทดสอบก่อน นะครับแล้วก็ เนี่ยสำคัญตัวยิงแก๊ส นะครับตัวอัดแก๊สเข้าไปนี่สำคัญนะครับ ทำปืนให้มันเป็นปืนก่อนนะครับ step แรก เนาะ step ที่2หลังจากเราทำปืนให้เป็นปืนละ ปืนเราแรงละรู้สึกว่าแรงละ เราเปลี่ยนวัสดุ นะครับ ใช้วัสดุที่มัน เป็นซื้อใหม่ๆเป็นของใหม่ นะครับ มันจะมีความมั่นคงแข็งแรงเนาะ เมื่อตอนแรกเนี่ย ที่ผมบอกว่าทำปืนให้เป็นปืนแก๊สก่อนเนี่ย คือหมายความว่าเราอาจจะมีเศษวัสดุเหลือใช้นะครับสำหรับพวกท่อ PVC อะไรพวกนี้นะครับเนาะแล้วก็เราซื้อเพิ่มเติมมา พวกวาล์ว พวกปืนฉีดปืนยิงแก๊สนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ กระป๋องแก๊สเล็ก มีกระป๋องแก๊สใหญ่ก็ได้เนาะ นะครับ จาก step ที่2แล้วก็ เพิ่มวัสดุให้มันมีคุณภาพมากขึ้นนะเนาะแล้วก็เป็นรูปแบบของปืนพยายามให้มันใกล้เคียง เนาะ ครับหลังจาก นั้นเรียบร้อยแล้วปุ๊บอะ แล้วก็จะมาถึงว่าขั้นความสวยงาม ของปืน นะครับความให้มันดูเป็นปืนมีราคา มีความน่าเชื่อถือ หรือว่าท่านไหนที่ชอบสีแบบท่อ PVC ก็แล้วแต่นะครับเนาะ แต่นานไปอ่ะ มันก็จะต้องพ่นสีอยู่ดีนะครับยังไงก็ช่าง เนาะ กับ ความสวยงาม ก่อนความสวยงามนะครับ ก็ข้ามข้อ2ไปอุปกรณ์เสริม สำหรับแอลกอฮอล์นะครับ ยกตัวอย่างคือ ไอตัวห้อย สาย คล้องนะครับสายสะพายเนาะ เนี่ยผมสังเกตแต่ละท่านนะครับไม่ค่อยมีนะครับ ที่ เขาลงตาม YouTube นะครับ เนี่ยอุปกรณ์เสริม1นะครับ2ที่ของผมมีนะครับตัวนี้แล้วกัน นี่ครับ พันท้าย เสริม นะครับ ที่แนบแก้มนะครับเพิ่ม เนาะ เนี่ยหลังจากเรามีตรงนี้3กระโจมมือนะครับ เอาไว้บังสายไฟด้วยนะครับเพราะสายไฟเราต่อจากตรงนี้ แล้วก็มาถึงที่ตรงนี้นะครับ ที่ตัวจุดเนาะ ครับ เนี่ย ก็เป็น เอาเริ่ม step แรกก่อนนะครับทำปืนให้เป็นปืนก่อน นะครับ เราลงทุนให้น้อยที่สุด แต่ว่ามีของครบนะฮะของครบคือ1ที่จะต้องมีแน่นอนนะคือวาล์วนะครับ ใช้ของใหม่เถอะ นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ของเก่านะครับเนาะใช้ของใหม่ไปเลยไม่แพงนะครับ25 บาท2ตัว50นะครับเนาะ ปืนยิงแก๊ส20 บาท นะครับ กระป๋องแก๊สเล็ก นะครับ ทุกอย่างทั้งหมดนะครับ ผมว่าน่าจะลงทุนประมาณสัก250 บาทนะครับเนาะ สำหรับท่านที่เริ่มใหม่นะครับ ท่อ รังผึ้งนะครับ เราก็ใช้ท่อนิ้วครึ่ง นะครับก็ไปขอที่ไหนก็ได้หรือว่าเราจะซื้อมันก็ไม่แพงครับ น่าจะไม่ถึง100นะครับเส้นหนึ่ง4 เมตรนะครับเนาะ ถ้าอยากทำจริงๆนะครับเนาะ ท่อนิ้วครึ่งขึ้นไปนะครับ อย่าไปเอานิ้วเดียวนะครับไม่แรงเชื่อผม เนาะครับ ลำกล้อง เราก็ใช้ท่อลูกแก้ว เราก็ลองปืนเราก่อนนะครับอันดับแรก นี่ครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับ ท่านที่เริ่มจะทำปืน แก๊ส นะครับ เพิ่งเริ่มนะครับกว่าจะไปถึงจุดนี้ เป็นร้อยกระบอกนะครับ กว่ามันจะเนียนกว่างานจะกริปนะครับทุกอย่าง กว่างานจะกริปแบบนี้นะครับ ทุกอย่าง มันต้องผ่านการ มากมายนะครับเนาะ ก็ ทำบ่อยๆครับวัสดุไม่แพงเนาะ แล้วก็ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับบ้านใครที่มีเครื่องมือมีวัสดุอยู่แล้วนะครับ ก็ทำไปครับ เอาไว้เป็น เครื่องกีฬาก็ได้ครับทำเล่นเป็นกีฬายิงเป้าเนาะ เราก็ไม่ใช่ไปจะยิงสัตว์ยิงอะไรอย่างเดียวนะครับทำให้ยิงเป้าสถานการณ์นะครับเนาะเช็คความแรงกันว่ากันไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับการเริ่มต้นของทุกท่านนะครับ ที่จะเริ่มทำปืนแอลกอฮอล์นะครับ วันนี้ก็ จบคลิป นี้ก่อนนะครับคลิปที่จะ แนะแนวทางสำหรับท่านที่เริ่มทำนะครับ ครับก็สวัสดีครับในคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะเดี๋ยวมีเทคนิคใหม่ๆตอนนี้ก็ถามใจตัวเองก่อนว่า อยากทำปืนแอลกอฮอล์แก๊สจริงหรือเปล่า นะครับสวัสดีครับ